คุณผู้ชมครับ นอกจากอาร์ตพัฒนากรสวัสดิ์ละครหรือนักเตะกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนที่เริ่มกลับมา training ฝึกซ้อมด้วยตัวเองแล้วนั้นนะครับ แอดเห็นนะฮะ พีม - พัชรพล อินทนีนะฮะ ก็กลับมา training กลับมาฝึกซ้อมด้วยเช่นกันได้หนีบเอาพี่ชายนะฮะ พี่ชายแท้ๆเลยนะฮะ หน้าตาเนี่ยถ้าตัดผมทรงเดียวกันเนี่ยน่าจะแยกไม่ออกเลยละครับ ว่าคนไหนพี่คนไหนน้อง <laughs> หน้าคล้ายกันมากเลยนะครับ จับพี่ชายนะครับมาเป็นคู่ฝึกซ้อมนะครับ แหมมีพี่น้องอายุไล่เลี่ยกัน มันก็มีข้อดีแบบนี้นี่แหละครับ ก่อนหน้านี้แอดเคยเจอทั้งคู่นะครับ ไปวิ่งกันที่สวนสมเด็จมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็จับเอาพี่มาฝึกซ้อมด้วย โดยพีม - พัชรพล อินทนีเองก็นำทริคต่างๆที่ดูพี่พีนะฮะ เวลาที่ในส่วนของฟิตเนสนะครับจำเอานะฮะ แล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเองล่ะครับ การเริ่มต้นก่อนแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ร่างกายก็จะได้พร้อมสำหรับการกลับมา training จริงๆของเหล่าขุนพลกิเลนผยอง นอกจากที่สภาพร่างกายจะพร้อมแล้วนั้น พอเวลาฝึกซ้อมจริงๆ มันจะลดอาการบาดเจ็บไปด้วย แล้วก็ เราก็จะมีระบบหายใจที่ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปในการกลับมาฝึกซ้อมวันแรกๆ เพราะแอดเชื่อเลยนะครับ การกลับมาฝึกซ้อมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของฟิตเนส ก็อาจจะเจอการวิ่ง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 เยอะๆนี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสภาพร่างกายพร้อมเนี่ย การฝึกซ้อมหนักๆมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องชิลๆกันไปเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าก็มีนักเตะกิเลนผยองหลายต่อหลายคนเริ่มกลับมา training กันแล้วนะครับ บางคนก็ฝึกซ้อมกันที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดมีภาพมีคอนเทนต์ต่างๆ ก็เดี๋ยวจะนำมาตัดต่อให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกัน แล้วก็เร็วๆนี้นะฮะ เดี๋ยวได้เจอคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ของพีม - พัชรพล อินทนีนะครับ ซึ่งเรามีคิวถ่ายกับน้องอยู่นะฮะ เราก็จะได้เห็นอะไรที่มันแบบ relax relax ไม่ใช่ในเรื่องสนามฟุตบอลบ้างนะครับ <laughs> เพราะแอดเองก็อยากจะทำคอนเทนต์ที่มันหลากหลายนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองก็จะได้เข้าถึงตัวนักเตะกิเลนผยอง แล้วก็สโมสรเมืองทองของเราได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองยังไงล่ะจ๊ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ